เขาคือมังกรเทพโบราณที่อยู่มานานตั้งแต่ยุคปกรณัมในความทรงจำของข้า ข้าไม่มีเหตุผลอะไรเลยที่สมควรที่จะถูกกำจัด ทั้งที่ข้าคอยช่วยเหลือและอยู่ฝ่ายมนุษย์แท้ๆ แล้วทำไมข้าถึงถูกตึงอย่างไร้เยื่อใยแบบนี้ล่ะ แต่ก็ช่างเถอะ ข้าคงอยู่มานานเกินไปแล้วสินะ จากนั้นก็ได้ลืมตาตื่นขึ้นมาอีกครั้งในฐานะมนุษย์ที่มีความทรงจำเดิมตั้งแต่สมัยที่ยังเป็นมังกร มีนามว่าโดลัน พออายุได้ สิบห้า ขวบที่หมู่บ้านก็มีกฎอยู่ว่าต้องออกไปใช้ชีวิตตามลำพัง เพื่อเป็นการฝึกฝนและเรียนรู้สิ่งต่างๆ จนปัจจุบันเขาอายุได้ สิบหก ขวบก็ได้รับภารกิจไปตรวจสอบบึงที่เป็นหมู่บ้านของลิซาร์ดเพราะช่วงนี้มีข่าวว่าพวกลิซาร์ดหายตัวไปจนได้ไปเจอกับสาวที่มีงูใหญ่ไม่ใช่หมายถึงสาวครึ่งบนเป็นมนุษย์ส่วนครึ่งล่างเป็นงูที่อยู่ในเผ่าลาเมียที่มีนามว่าเซรีนาที่กำลังทำตามกฎของหมู่บ้านคือลาเมียเอ้ยลาจากหมู่บ้านออกเดินทางไปหาสออามอมาสระอีผัวแต่ก็มี monster ขนาดใหญ่โผล่ออกมาจึงได้ร่วมมือกันจนสามารถจัดการกับมันได้ก่อนจะแยกย้ายกันไปจนได้ไปเจอกันอีกทีแถวหมู่บ้านพระเอกเลยจะพาไปอยู่ด้วยหมายถึงอยู่ในหมู่บ้านนะอนิเมะเรื่องนี้มีชื่อว่าลาก่อนชีวิตมังกรดูได้ที่ Crunchyroll และ Bilibili เลย